จะบังสกุลก่อนที่จะบังสกุล ให้คนคนตายทำบุญอุทิศคนตายอาตมาก็จะพูด บางสิ่งบางอย่างให้ญาติโยมที่เข้ามาได้สดับรับฟังได้เกิดความรู้ความเข้าใจอะไรดีๆขึ้นบางสิ่งบางอย่าง เราฟังแล้วนี่ไม่เข้าใจเราฟังบ่อยๆสองสามบ่อยๆซ้ำๆเขาว่างั้น ทำให้เราเข้าใจชัดเจนดี รู้สึกก็จะภาคภูมิใจของตนเอง คำสอนทางพุทธศาสนานี่พุทธเจ้าท่านสอนไว้มากมาย ตั้งแต่ท่านเริ่มตรัสรู้มาสี่สิบห้าปีตอนเป็นพุทธเจ้าเนี่ย ความรู้ต่างๆเนี่ยมากมายขายของนี่เรายังมีหลักฐาน แล้วก็พระไตรปิฎกที่อยู่ข้างหลังอาตมาเนี่ย จะ ก็จะรึกเรื่องบันทึกเอาไว้ เป็นตัวหนังสือ แต่สมัยก่อนๆที่พุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่พระอรหันต์ทั้งหลายท่านจำจำคำสอนที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ที่นั่นที่นี่ไปก็แสดงคนนั้นคนนี้ หรือพระอานนท์ท่านก็จดจำเอาไว้หลายๆองค์ก็จำจำกันมา รวมๆกัน นี่พอพระองค์สังพอสิ้นปรินิพพานแล้วก็สังคายนา รวบรวม ที่องค์นู้นได้ฟังมาจากตรงนั้นตรงนี้ที่นั่นที่นี่แสดงแก่คนนั้นคนนี้อะไรต่างๆเนี่ย มารวบรวม รวบรวมว่าสังคายนา รวบรวมคำสอนพระเจ้ามา ให้เหมือนเหมือนกันคือว่ามาสวดนะถ้าพูดถึงแล้วก็สวดให้มันตรงตรงกันนะที่จริงไหม พระเจ้าไปเมืองราชคฤห์ไปสาวัตถีไปกินกับบิณฬพัสไปในในอินเดียในยุคนั้นน่ะ องค์นั้นติดตามพระเจ้าไปองค์นี้ไม่ได้ไปองค์นู้นไปองค์นู้นพุทธเล่าพระเจ้าท่านไปตัดตรงนั้นตรงนี้ ที่เราอ่ะอะไรนี่พระที่หลายๆองค์รูปนะพระอรหันต์หรือมาก ท่านก็จำกันมาแล้วเอาอ่ะพระเจ้าแสดงอ่ะตรงนั้นตรงนี้นะเราเอามาสวดกันทีดิแต่พูดภาษาชาวบ้านแล้วเนี่ย มาสวดพร้อมๆกันเนี่ยมันจะตรงกันไหม พระเจ้าตัดมันตรงกันไหม คำพระเจ้าตัดแล้วจะตรงหมดนะ นี่คนที่พูดจำมาจำจะคลาดเคลื่อนไหม จะผิดพลาดไหม เอามาสวดพร้อมๆกันดิ สวดพร้อมนี่สวดพร้อมสวดพร้อมสวดพร้อมมันตรงกันหมดอ่ะ ไม่มีผิดเพี้ยนเลยนี่นี่ มันไม่คลาดเคลื่อนสักตัวเดียวสระพยัญชนะ ตรงกันหมดที่ออกจากพระองค์ท่านเนี่ยพระอรหันต์ท่านจำตอนนั้นยังจำหมด จำไม่ไม่มีคลาดเคลื่อนแล้วสังคายนานี่ ต่อมาต่อมาต่อมานี่ พระอรหันต์ท่านเล็งเห็นอนาคต บุคคลที่จะมาเกิดเป็นเป็นมนุษย์เนี่ยว่าในยุคนั้นนั้น ไม่สามารถที่จะจดจำว่างั้น คำสอนของพุทธเจ้าไว้ได้ ทุกสระพยัญชนะ ให้ตรงถูกต้องกันหมด ท่านเหมาะเล็งเห็นพระอรหันต์ท่านจำลองเห็นไกลว่าบุคคลที่จะมาเกิด มาเกิด มาเกิดเป็นมนุษย์ในยุคยุคนั้นเนี่ยจะมาจดจำคำสอนของพระเจ้านี่ ยากจะได้ เลยท่านจารึกเป็นตัวหนังสือเอาไว้หวังนั้นแล้วก็จารึกเป็นตัวใบใบลานลงใบลานเขียนจารึกเอาไว้ ต่อต่อต่อมาเรื่อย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 มาเลยหลายยุคหลายสมัย จนเข้ามาถึงประเทศไทยของเราเนี่ยนี่มาไทยศาสนาเผยแผ่เข้ามาประเทศไทย อืมจนรัชกาลที่ห้ารอห้านี่ จารึกจะก่อนเป็นก่อนเป็นตัวหนังสือขอมนะเมืองไทยเนี่ยขอมเหมือนกันนะ ตัวหนังสือขอมเราก็รู้จักตัวหนังสือขอมมาทางคัมภีร์ต่างๆขอมทั้งนั้นเนี่ยฮะ อาตมาที่สนใจมากหนังสือขอมเนี่ยสนใจมากแล้วก็ยังดีนะศึกษาอ่านได้เขียนได้พอสมควร สนใจว่าหลักพุทธศาสนาเนี่ยเขาจารึกเป็นตัวหนังสือขอม ราชรอห้าเราเนี่ย ได้จารึกจากขอมเป็นตัวภาษาไทย ที่ละชุดเหลืองเหลืองเหลืองเนี่ยนี่เป็นภาษาไทยทั้งนั้นเลย ไอ้ตัวสีน้ำเงินน่ะแปลจากไทยเป็นแต่แปลจากขอมและเป็นตัวภาษาไทยแปลตามภาษาบาลีโดยสระพยัญชนะถูกต้องเลยเนี่ย ผู้นักปราชญ์ท่าน ชำนาญ ภาษาบาลีแล้วออกเป็นแปลเป็นภาษาไทยเรา จากคนที่ชำนาญขอม ให้แปลหนังสือขอมเป็นภาษาไทยโดยตรง แล้วเรารัชกาลที่ห้าแท้ก็เห็นประโยชน์ไปวางข้างหน้าอนาคตของเมืองไทยเราเนี่ย ได้จารึกเป็นพระไตรปิฎกไว้เนี่ย ตอนนั้นก็มีมีอยู่สามสิบเก้าเล่ม เป็นภาษาเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยนะเนี่ย และต่อมาต่อมาเมื่อ รัชกาลที่เจ็ดนั่นนะ ท่านก็เห็นประโยชน์นี้แล้วจะแปล ประกอบไม่สามสิบเก้าเล่มและแปลเป็นสี่สิบห้าเล่ม เท่าอายุของพุทธเจ้าที่เป็นพุทธะนี่พุทธเจ้าเราท่านเลิกเป็นพุทธะได้สี่สิบห้าปีนะเราจึงปรินิพพานนะเอาตรงนั้นเลยให้คนได้จดจำง่ายว่าสี่สิบห้าเล่มมันมีอีกนี่ เล่มเขียวแล้วนี่เล่มสีน้ำเงินนี่ก็สี่สิบห้าเล่ม ตอนนั้นที่เรียกว่า นี่นี่แต่ภาษาไทยแล้วเขาต่อมาเขาก็แปลเป็น ทางภาษาบาลีก็สี่สิบห้าเล่มภาษาไทยก็สี่สิบห้าเล่ม ทั้งธรรมทั้งวินัย ทั้งพระสูตรนี่ อยู่อยู่ในอันเดียวกันหมด ถ้าเราจะมีหลักฐานนะ มีหลักฐานอ้างอิง ที่มา กลับของ คำสอนของพระเจ้านี่นี่ที่มา เขาจะอ้างเอ่ยเนี่ยเราเราว่าอ้างเอ่ยพระไตรปิฎกวินัยปิฎกธรรมปิฎกบางอะไรอย่างนั้นเนี่ย คำสอนของท่านจารึกไว้นี่เราพูดเท้าความ ให้ได้ฟังฟังเราได้รู้บางทีมันลืมอะที่เราเข้าใจ พอเราได้ฟังฟังเออเป็นมาอย่างนี้อย่างนี้เนาะอะไรอย่างนั้นจะเข้าใจอะไรต้นเหตุ ของหลักพุทธศาสนามันเป็นมาอย่างนั้นก็จารึกเอาไว้ นี่เรายังมีโอกาสดีเมืองไทยเราเนี่ย ยังมีตำตำราหรือว่าเราว่าไปยกว่างั้นกันเนี่ย จารึกคำสอนของพระเจ้าเอาไว้ ท่านตรัสว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้และคำที่พระเจ้าตรัสเอง ก็มีส่วนหนึ่ง และมีอรรถาธิบายก็มีอีกส่วนหนึ่งนี่นี่ อรรถาธิบายอรรถาธิบายอรรถาธิบายบาลีแล้วตอนหลังๆก็มีเกจิอาจารย์เกจิก็อาจารย์องค์ใดองค์หนึ่ง แต่งอธิบายขยายความไปอีกทีหนึ่งนี่ตอนนี้ ที่เราอธิบายขยายความมากเลยมาพุทธโฆษาจารย์ พุทธโฆษาจารย์นี่ก็ท่านคนชาวอินเดียนะ ก็ตอนก่อนหลังนะตอนพระเจ้าเขานิพพานได้เก้าร้อยกว่าปีว่างั้นนะ พุทธโฆษาจารย์นี่ ท่านเป็นคนชาวอินเดีย แล้วแต่แตกฉาน เรียงเรียนเรื่องศาสนาพราหมณ์แตกฉานมาก ตอนนั้น ประวัติของท่านนั่นเนี่ยจะอยู่ชาวอินเดียที่ท่าน ตอนนั้นศาสนาพุทธเรานี่มาเจอมาอยู่ที่เกาะลังกาหรือสมัย เกาะซีลอนอะไรอย่างเดี๋ยวนี้ว่างั้น จารึกมามาที่นั่นก่อนแล้วเขาจะมา สังคายนาได้จารึกไปตัวหนังสือที่ประเทศลังกาเนี่ยตอนนั้นเป็นตัวสี่ เราสี่ร้อยห้าสิบปีว่างั้นช่วงนั้นนะ ท่านก็มาเรียนที่นั่นนะ มาเรียนแปลท่านเป็นหัวหน้านะพุทธโฆษาจารย์เป็นหัวหน้าควบคุมพระ ที่มาแปลจากลังกาอีกทีนะเป็นภาษามคธหรือภาษาบาลี เอาไว้ที่ลังกาชุดหนึ่งเราไปที่ประเทศอินเดียอีกชุดหนึ่งนี่ เอาไปรวมหมดที่นั่นที่นี่ <coughs> ที่เราแล้วถ้าถ้าจะอธิบายต่างๆท่านเยอะ คัมภีร์ของท่านเยอะหลวงพุทธโฆษาจารย์นี่ถ้าเราได้ศึกษาประวัติพุทธโฆษาจารย์แล้วเราก็จะรู้ดีนี่เนี่ยอาจารย์มาพูดคร่าวๆให้ฟังว่าได้ความรู้ติดตัวไปหรือพูดคุยต่างๆที่มากับพุทธศาสนาเรา ในเมืองไทยเราก็โอกาสดีนะยังมี หลัก คำสอนของพระเจ้าไว้ อาตมาโดยมากจะมักจะอ้างเอ่ยคำหลักฐานตามพระวินัยบางอะไรที่คนที่ไม่ได้รู้สึก รู้สึกไม่เข้าใจ หาว่าอาตมาบางทีก็ พูดเอาเองอย่างนั้นอย่างนี้ ที่เขาไม่ได้ศึกษาว่าที่เราพูดไปนั่นน่ะคำสอนของพระเจ้าซึ่งจารึกกว่าอย่างนี้ไม่ต้องอื่นเรื่องกฐินก็เหมือนกันนะอาตมาจะค้านอยู่ตลอดใช่ไหม ว่ากฐินนี่ถ้าพระ ไปทอดกฐินวัดนั้นนะจำพรรษา ไม่ได้ห้ารูปทอดกฐินอย่างนั้นก็ไม่เป็นกฐิน นี่แต่จะพูดจะเบื่อเลยที่คนไม่ได้ศึกษาหลักฐานจริงๆเนี่ยก็หาว่าอาจารย์ พูดทำลายความอะไรต่ออะไรก็ว่าอย่างนั้นนี่คนที่พูดอย่างนั้นไม่รู้หลักอ่ะ พูดตามเขาว่าเขาว่าและคาดคะเนเอาเอง อาตมาได้พูดมีหลักนะมีที่มาแล้วไปเปิดได้ด้วยบางทีเล่มนั้นข้อนั้นเลยทีเดียว เปิดได้แล้วก็จะเปิดแล้วก็จะตรงจริงๆด้วยนี่ เราพูดมีหลักฐานนะแต่พูดเรามีหลักฐาน อ่ามันที่คนที่ไม่เข้าใจเนี่ยมันจึงคลาดเคลื่อนจะผิดคนรุ่นหลังเขียนขึ้นเขียนขึ้นต้นหลังแน่นะ ทีนี้คนทอดกฐินก็ ต้องการจะทอดกฐินนะ นี่พระต้องการจะได้เงินเดี๋ยวนี้ไปเมืองไทยไปกฐินเงินนะ ไม่ใช่กฐินอานิสงส์ห้านะส่วนมากอะ เรื่องเรื่องกฐินกับอานิสงส์กฐินไม่ค่อยพูดกันแหละว่ามีอะไรบ้างอะ แม้คนทอดกฐินเองถามว่าอานิสงส์กฐินมีอะไรตอบไม่ได้นะฮะ ตอบไม่ได้ มันมีอะไรห้าบ้างแต่ว่าถามว่ากฐินคนนั้นได้เงินได้เงินเท่าไหร่ตอบได้ <laughs> ตอบได้เป็นเลยไปกฐินเงินไปเนาะ ไอ้เรื่องห้าเนี่ยจะหมดไปแล้วนี่นี่นี่ นี่มันมันเพราะเรานี่ไม่ได้ไม่ได้เอามาพูดมาคุยกัน มาสนทนาอะไรกันแล้วมันเลอะเลือนเลยหายไปหายไป นี่คำสอนพระเจ้ามันเลอะเลือนไปหายไปจากจากนี้อย่างนี้นะฮะ หาหายไปอย่างนี้นี่นี่ท่านนะท่านเอามาชี้แจงแสดงบอกกันอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ก็จะทรงจำมาไว้จะเข้าใจจะเหนี่ยวรั้งกันไว้ เหนี่ยวรั้งกันไว้เอออย่างนี้ก็องทอดกฐินไม่ได้ต้องให้ไปได้ห้ารูป วัดนั้นภาษาไม่ขาดเลยจริงก็ได้เป็นวัดอื่นมาไม่เป็น ไม่เป็นกฐิน ทำยากก็เป็นกฐินหลอกลวง อ่า หลอกลวงเอาเงินเดินก็ได้มาได้งานหลอกลวง จะสร้างอะไรก็หลอกลวงเข้ามาทั้งนั้นนี่นี่นี่เป็นอย่างนี้นี่นี่นี่ อาตมาอาตมาได้พูดถึงเอาต้นเหตุของอันนี้เป็นบริวารของกฐินนะ ให้มันตัวองค์กฐินให้มันถูกต้องให้มันครบ และบริวารที่ตามมาจะเป็นเงินจะเป็นข้าวของเสือเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆของสงฆ์ของอยู่กลางบริสุทธิ์มาตลอด นี่ องค์กฐินมันครบบริสุทธิ์มาแล้วนะ อันนี้บริวารเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆบริวารของกฐิน นี่องค์กฐินบริสุทธิ์บริบูรณ์ถูกต้องและบริวารก็บริสุทธิ์ถูกต้องหมดนี่ ต้นเหตุมันบริสุทธิ์ตรงเหตุมันถูกต้องตรงเหตุมัน สมบูรณ์อ่ะ ของที่ติดตามกฐินมันก็สมบูรณ์หมดนี่ เราเข้าใจอย่างนี้แหละให้โยมเข้าใจโยมฟังแล้วเออจะเข้าใจเออเป็นจริงจริงจริงนี่เราก็โยมก็ตื่นตรองเออจริงวะ ก่อนเราฟังเขาคนนั้นพูดหาว่าวัดอาจารย์ตุงขาวนี่พูดทำลายเขาอย่างนั้นอย่างนี้เอ๊ะพอฟังบ่อยๆเอาไปทบควรทบสบคิดเออ ก็ท่านก็จริงนะ นี่ นี่เราได้การได้ฟังเนี่ย และมีผู้อธิบายขยายความมาหลักเดิมมาพูดมาชี้แจงมาแยกแยะ เออแล้วก็เห็นจริงอ่ะที่นี่นี่ฟาร์มนี่เนี่ย มันมาผิดพลาดเพราะเพราะเราไม่เข้าใจกันเนี่ยนี่ผู้นำอ่ะที่กับผู้นำสำคัญนะฮะ ถ้าผู้นำคดคดผิดผิดพระเจ้าท่านเปรียบเทียบมันก็ โค โค มันจะพาลูกโคหรือพวกพวกบริวารของโคข้ามไปฝั่งแม่น้ำข้างนู้นน่ะ ที่จะผ่านแม่น้ำน้ำมันก็ไหล ถ้าวัว หัวหน้าโคนั่นน่ะถ้านำ ลูกโคที่ตามหลังที่ข้ามไปฝั่งนู้นถ้าข้ามไม่ถูกนำไม่ถูกก็ บริวารก็ผิดพลาดตายกันหมดเลยฮะ อ่านี่ หัวหน้านำลูกโคก็จะตามคนโคว่ายน้ำเราจะมาเห็นนะข้ามมาโน่นแต่ว่า แต่โคคดหัวหน้าคดก็ลูกคดคดไปเรื่อยคดไปเรื่อยคดไปเรื่อยแหละนี่ถ้าเปรียบเทียบอย่างนั้น ถ้าผู้นำเขาที่เฝๆผิดๆนะก็ผิดไปตลอดไป นี่เป็นอย่างนี้เช่นในคำสอนพระเจ้าท่านเปิดเผยฮะ ท่านไม่ปิดบังนะคำสอนพระเจ้าไม่ปิดบังเลยไม่ลี้ลับเลยนะ แจ่มแจ้ง ให้คนฟังคนรู้อะไรหมดนะไม่ได้ปิดบังมันเหมือนมันเหมือนลัทธิอื่นๆนะ นี่คำสอนเขาเนี่ย เพราะจะเอาหลักความจริงมาพูด ไม่ได้ถือเคล็ดไม่ถือลี้ลับไม่ได้ถือปิดบังคนนั่นคนนี้อะไรไม่เอาเลย รู้จริงๆแจ้งจริงๆนี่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  เมื่อเราฟังฟังบ่อยๆเข้าใจบ่อยๆได้เห็นจริงหมดทุกอย่างนะ เราแต่คำสอนพระเจ้านี่นี่นี่เปิดเผย วันนี้ อ่าใช่นะเราปรารภนี่ปรารภคนตายสมพงษ์ ทำบุญอุทิศให้คนตายการทำบุญอุทิศให้คนตายนี่ พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญนะฮะ ท่านสรรเสริญนะนี่ไปทำของวงอริยเจ้านะ ตามของพระอริยเจ้าโดยทำพวก พวกของเรือน พวกเป็นทางกโสดาบันขึ้นไปเนี่ย พวกสมัยพุทธกาลก็มีอยู่อย่างนี้ ทำบุญอุทิศให้แก่คนตาย นี่มีอยู่อย่างนี้ตลอด การทำบุญอุทิศกับของพวกพราหมณ์ต่างกันอีกนะ ลัทธิลัทธิต่างๆที่เกิดอยู่ก่อนก่อนในประเทศอินเดียเขาก็มีอยู่แล้ว ลัทธิที่เอาไปของไปเส้นนะ เอาไปของไปเส้นไปวางตะลุมฝังศพเนี่ยเขามีอยู่ก่อนอิน ก่อนพุทธเจ้าเกิดแล้วยุคนั้นเส้นกันแต่คราวนี้ก็เป็นลัทธิ คือความเห็นของของคนนั้น เป็นลัทธินี่ก็พวกคนอื่นๆนี่ก็ตามผู้นำ ก็ทำก็ตามๆเยอะๆมีเส้นก็อยู่เยอะ ในในโลกในในประเทศต่างๆเราก็พอจะศึกษากันรู้ บางประเทศนี่มีแต่เส้นฮะ ว่ามั่ง เส้นมั่งไหวมั่งนี่นะ แต่พระเจ้าไม่เอาอย่างนั้นไม่เส้นอย่างนั้นให้ ให้กับคนมีศีลแน่แน่นี่นี่คำสอนพระเจ้ามันต่างกันนะ ให้แก่ผู้ที่ทรงศีลแต่ศีลห้าศีลแปดหรือศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดคนทรงศีลก่อน แต่ก็มีคุณธรรมสุขคนทรงศีลนั้นมีคุณธรรมนี้ ให้แก่คนพวกนี้ก่อน เมื่อให้เสร็จแล้วอุทิศนี่นี่ไหนไปตอนหนึ่ง อุทิศส่วนที่ถวาย เสดวันต่างๆแก่ผู้ที่ทรงศีลนั่นแหละอันนี้ก่อน ให้ให้ผู้นี้รับก่อน นี่ผลที่ ผู้นี้รับแล้วนะอุทิศส่วนผลอันนี้แหละหรือผลทานผลที่ผู้ที่ให้ถวายผู้ทรงศีลแล้วนี่ อุทิศส่วนกุศลเราเรียกว่ากรวดน้ำแต่ว่าสมัยพระเจ้าไม่มีน้ำนะฮะ มีก็น้ำน้ำใจ น้ำสดๆเรานี่ไม่มีนะ นี่ทางพุทธ ที่บางคนก็สงสัย เพราะเราทำจะเคยชินมาทำเอาของพราหมณ์มาทำจะเคยชิน จนไม่รู้ว่าในพุทธในพราหมณ์ นี่มันเนี่ย แต่พุทธล้วนๆเนี่ยไม่มี น้ำอ่ะ ที่เราเอาเอาอิงเอาของพวกพราหมณ์มาใส่ที่ใช้น้ำทุกวันนี้นั่นนี่เนี่ย พวกพราหมณ์พราหมณ์ก็พราหมณ์ก็ใช้น้ำนี่ แต่พุทธนี่ใช้กับน้ำใจเจตนาเป็นเครื่องให้ ชัดเจนนี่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  แต่คนที่ยังไม่เคยฟังหรือฟังแล้ว ไม่เข้าใจศัพท์อันนี้ก็ยังติดอยู่ของเก่าอยู่งั้นแหละ จะไม่เข้าใจ ว่าเพราะเราติดมานานแล้วเนี่ยเราไม่ได้แยกแยะ ว่าของพุทธะกับของพราหมณ์น่ะมันต่างกันยังไง นี่มันต่างกันนี่ต่างกันนิดเดียวนะฮะ เจตนาเป็นเครื่องให้เจตนาไม่มีน้ำนะ น้ำน้ำสดๆที่เราทำกันน้ำสดๆเมืองไทยนี่ทำอย่างนั้น ลิ้นน้ำนี่เนี่ยนี่ แต่พระเจ้าที่ตรัสโดยตรงตามพระสูตรนี่นะ ทางโวจุนังโหตุสุตาโหตุยาตนี่ออกจากพระสูตรเลยในพระไตรปิฎกได้ยี่สิบห้า เปิดได้เลยที่โลกุตสูตรนี่ไม่มีน้ำก็นั่งประจำใจเขาจะวงเล็บไว้ทีเนี้ย เขาจะเขียนพิมพ์มาวงเล็บนี่บอกว่า เจตนาให้ว่างั้น นี่นี่ ที่ด้วยมาเราไม่เอามาพูดกันนะ มาพูดกันอันนี้อาจจะมาคุยมาพูดนะ ยกมาพูด คนจะได้เทียบเคียง ของเก่าของผู้เจ้าตัดอย่างนี้ของรุ่นใหม่พวกพราหมณ์วัดลินน้ำ ทำอย่างนี้นี่นี่ก็ฟังนี่ก็จะแยกแหละ แยกแยะไอ้พอดีนี่ได้ฟังมาเอ๊ะ ไอ้ไหนน้ำไอ้ไหนไม่น้ำไอ้ไหนน้ำน้ำดีกว่าน้ำไม่ดีกว่าอะไรเงี้ยไอ้อย่างนี้ว่าจะหาเทียบแล้ว นี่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 การพูดแยกแยะ ที่นี่ของพวก เอ่อพวกลัทธิหนึ่งของเขาเนี่ย เขาเอาของไปเซ่นนะ เอาของไปเซ่นไปไหว้ที่หลุมฝังศพ เราก็พอจะเข้าใจกันโดยโดยมากเราก็รู้ว่าฝังฝังสวมฝังศพอ่ะ หรือบางปีนี่เราก็โดยมากก็ เอาไปทำกันมีเยอะๆว่าคนไทยเชื้อสายจีนที่ว่างั้นอันนี้ก็อันนี้เราเราเราพูดตามกับที่เขาพูดกันนั้นเป็นอย่างนั้น เอาไปเส้นนั้นเนี่ยไปเส้นไปไหว้แล้วบางทีเขาแยกว่าไปเส้นไปไหว้บรรพบุรุษ อาตมาพูดจี้จี้ตัวไปเลย ให้ให้คนตาย จี้ไปเลยของเรานี่ ว่าจะทำวันนี้มาให้ผู้สมพงษ์เนี่ยพระพงษ์ก็ตายไปแล้วเนี่ย จี้ไปที่ศพคนตายเลยเนี่ย แต่คนตายจะรับรับอีกส่วนหนึ่งนะคนละส่วนนะแยกกันอีกนะ เออเป็นส่วนๆนะ เราเมื่อทำปุ๊บเนี่ยจะให้ถึงสมพงษ์ปั๊บอันนี้เราเข้าใจไม่ไปไป อ่านี่ที่ถึงสมพงษ์เขาเออไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้อ่ะนะ เออเราก็มองไม่เห็นก็ไปอยู่ไหนเราก็มองไม่เห็นนะ ก็จริงมองไม่เห็นอ่า เขาจะรับไม่รับเราก็ไม่รู้อีกสมพงษ์ก็จะไปรับไม่รับไม่รู้ ก็ไปเกิดเป็นเทวดาเอามันก็มีอาหารที่พวกกินน่ะ ถ้ามนุษย์ก็ไม่ได้อีกอ่าจะไปไหนแกก็ไม่รู้ นี่แต่ว่าเป็นความดีเนี่ย ของเป็นเป็นลูกเป็นหลานผู้เป็นญาติ เป็นความดีทำแม่ ขอเป็นความดีและทำมาของที่เราอ่า อุทิศไปให้แล้วก็ให้ตั้งแต่ผู้ที่มีศีลไปก่อนใช่ไหมพลัญจะปิโคนามนุปทีนังให้กำลังแก่ภิกษุ อาหารภัตตาหารต่างๆให้กำลังแล้ว ให้ภิกษุมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหารของเรานี่ตอนตอนเริ่มพื้นฐานเบื้องต้น นี่ตอนนี้ตอนหนึ่งแหละได้แน่นอนผู้เจ้าภาพก็มองเห็นชัดๆอยู่ ได้ถวายทานแล้วเนี่ยเห็นชัดๆใครๆก็เห็นแสดงให้คนอื่นปรากฏมองเห็นด้วยสายตาชัดเจนนี่อย่างนึงทีนี้จะอุทิศส่วนผลอันนี้จะมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นไปละเอียดอ่อนนะ ให้อุทิศให้สมพงษ์ สมพงษ์อยู่ไหนก็ไม่รู้แต่เราก็มีความเชื่อ ตามญาณของพุทธเจ้า ญาณคือพยานพุทธเจ้าจะยังรู้เห็นชัดเจนไปอยู่ภพไหนภพไหนเป็นยังไง ได้รับไม่รับเห็นชัดเจนนี่ญาณตัวเนี้ย นี่นี่เราเราเราเชื่อพระพุทธเจ้านี่นะพระเจ้าไม่โกหกแน่นอน อืมนี่เนี่ยทำบุญที่ให้กับคนตายพระเจ้าถ้าก็แยกแยะหมดนะบางทีก็ไม่ไม่ถึงคนตาย คนตายได้รับคนตายก็ไปเกิดเป็นเทพไปเกิดเป็น มนุษย์เกิดด้วยแต่เขาทำความไม่ดีแล้วก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไปส่วนหนึ่งของเขาถ้าก็แยกอย่างนั้นหมดนะ ถ้าไปเกิดอยู่ภูมิหนึ่ง ภพหนึ่งอีกอีกนี่เนี่ยออกจากมนุษย์แล้วไปอีกภพภพที่จะรับมีอีกภพหนึ่งก็เรียก เปรตวิสัยนี่นี่อันนี้มันมีเรียกว่าเปรต พวกหิวกระหาย อีกภพนี้พวกหิวกระหายคอยรับ ส่วนบุญ จากที่ก็ทำบุญกับอุทิศแล้ว อุทิศให้กับเขาเรียกว่ากรวดน้ำอะไรเนี่ยอุทิศให้เนี่ยอันนี้เนี่ยเขาจะได้รับส่วนนี้พวกพวกนี้ผู้เดียวนะ คนอื่นไม่ได้รับนี่ นี่โดยมากเราก็นิยมใช้ว่าปริญญาพระเจ้าพิมพิสารถ้าเราได้ เข้าใจได้ศึกษาเรื่องนี้ก็เป็นต้นเหตุที่พระเจ้าทรงตรัสเอาไว้นี่ชัดเจนนะนี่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  นี่นี่ส่วนหนึ่งเนี่ยต่อไปนี้ก็ จะได้บังสุกุลกันอาจารย์ก็พูดให้ฟังแต่เกิดความรู้เข้าใจเล็กน้อยต่อไปนะ อนิจจวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชฌันติเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังโวปัสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเป็นสุข สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ด้วย มะริงสุจะมริสเร ในอดีตก็ตายมาแล้วด้วย ในอนาคตก็จะต้องตายด้วย แต่เทวหังมริสามิ ถึงเราก็จะต้องตายเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในเรื่องตายนี้ไม่มีแก่เรา